กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมวันนี้มาพบกับไฟแช็คซิ่งกันนะครับผม อ่านี่นะครับผมอันนี้จะเป็น ตัวต้นแบบเฉยๆครับผมอันนี้จะเป็นผมทำใช้เองนะครับผม แต่ถ้าท่านใดสนใจก็สั่งจองเข้ามาได้ครับผม มีตั้งแต่แบบบิตเดียวเลยครับผมนี่ครับจะเป็นแบบบิตเดียวครับผมราคาเริ่มต้นอยู่ที่ไม่ถึงร้อยนะครับผมแบบต่อมาจะเป็นแบบสองบิตครับผม นี่ครับผมราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับผมอ่าแล้วก็แบบสองบิตนี่จะสามารถสลักชื่อได้ด้วยนะครับผม อ่าอันนี้จะเป็นอ่ามีเจ้าของแล้วนะครับอันนี้ของของเพื่อนครับผมที่ทำงาน นี่ครับผม ถ้าถ้าสลักชื่อเนี่ยตัวหนังสือหนึ่งนี่ก็แค่ ยี่สิบบาทครับผมเพิ่มแค่ตัวหนังสือละยี่สิบบาทนะครับผมหรือจะเป็นอิโมจิอะไรเล็กๆน้อยๆได้ครับผม นี่ครับ แบบต่อมาครับผมแบบต่อมาจะเป็นแบบสามบิตครับผม อ่าเดี๋ยวนะครับผมนี่แบบสามบิต ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับผม นี่ครับผมอันนี้เป็นแบบสามบิตครับผม ไฟแช็กของผมแต่ละอันนี่ผม ก็คือซื้อครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีวิตเลยนะครับผม ถ้าแก๊สหมดหินหมดก็คือท่านไปซื้อมาเปลี่ยนนะครับผมผมจะมีคลิปวิดีโอแนะนำการเปลี่ยนถ่ายแก๊สครับผมการเติมหินใส่หินผมจะทำให้ดูนะครับผม อ่าแบบต่อมาจะเป็นแบบสี่บิตครับผม นี่ครับผมแบบสี่บิต อ่า <coughs> แบบสี่บิตนี้ราคาก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึงครับผม อ่าโอเค ราคาของไฟแช็กแต่ละอันจะไม่เท่ากันนะครับผม อ่าแบบต่อมาอันนี้เป็นแบบ ทู in วัน ครับผม แบบ ทู in วัน ครับผม ราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยครับผม <coughs> นี่ครับอันนี้ผมทำใช้เองครับผมทำใช้เอง เป็นตัวทดลองทำเฉยๆครับผมแต่ถ้าท่านไหนสนใจก็คือ สั่งผมทำได้ครับผมอยากได้แบบไหนสั่งมาได้เลยครับผมมาคุยราคากันก่อนได้ครับผมพ่อค้าใจดี อ่าแบบต่อไปจะเป็นไฟแช็กจิ๋วครับผม นี่ครับผมถ้าไม่อยากโดนพี่จ่าหิ้วต้องไฟแช็กจิ๋วของผมแล้วครับ สามารถเหน็บซุกซ่อนไว้ในเสื้อได้ครับผมนี่โอเค สวยๆเลยครับผม เป็นไฟแช็กจิ๋วนะครับผม ราคาไม่ถึงร้อยครับผมราคาไม่ถึงร้อย นี่ครับผมไฟแช็กจิ๋วจิ๋วเลยอันนี้นะครับผม ไฟแช็กจิ๋วนี่ก็สามารถสลักชื่อได้นะครับผม ไม่อยากโดนพี่จ่าหิวก็ต้องไฟแช็กจิ๋วแล้วครับผม ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ไม่ถึงร้อยเลยครับผม แบบต่อมาครับ แบบต่อมาจะเป็นแบบ มีที่ล็อกนะครับผม สำหรับสายดูดสายจูดสายจีของเรานะครับผมนี่ เป็นหัวโจรนะผม วิธีใช้ก็คือนี้เราจะกดคลิปล็อกลงไปนี่ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยครับผม อยู่ที่ความยากง่ายของแต่ละชิ้น อันนี้เป็นตัว ทำ pattern ครับเฉยๆครับผม เป็นตัวทดลองทำครับผม ชิ้นต่อไปต้องสวยๆกว่านี้แน่นอนครับผม อันนี้ก็เป็นคุณขุยพิฆาตครับผม อันนี้จะเป็นผมทำใช้เองนะครับผม อันนี้คือผมเป็นตัวทดลองทำครับ อ่า อันนี้ราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยครับผม แล้วแต่ความยากง่ายของแต่ละชิ้นครับ หรือจะเป็นแบบเกลียวครับผม เกลียว อ่า โอเค ไฟแช็กแต่ละอันไม่สามารถว่า ไม่สามารถที่จะทำได้ทุกอันนะครับผม นี่อันนี้จะเป็นหลอดครับผม หลอดซิ่งครับผม สามารถสั่งผมเพ้นลายได้ครับผม อยากได้ตัวอะไร ผีเสื้อรูปหัวใจหรือดอกไม้ครับผม ก็คือสั่งเข้ามาได้ครับผม ราคาไม่แรงครับผม จะทำเป็นสองท่อนนะครับผม สามารถถอดเก็บได้ครับผม และก็ปลายนี้สามารถเปลี่ยนปลายได้ครับผม เอ่อ แล้วก็จะมีหลอดซิ่งนะครับผม ตัวนี้จะเป็นหลอดซิ่งครับผม ข้างล่างจะเป็นลายผีเสื้อครับผม รูปผีเสื้อนะครับผม ข้างบนจะเป็น รูปหัวใจครับผม หัวใจสองแถว แล้วก็ แล้วก็ลายเป็น เป็นลายญี่ปุ่นนะครับผม